ลุงนะครับ
พานบายสีนะคะ
อ๋อพานบายสีนะครับ
ก็เป็นวัฒนธรรมของชาวภูไทย
ใช่แล้วครับ
เป็นการผูกแขนบายสีจะต้องมีพานบายสีเป็นสัญลักษณ์
วัน ใช่ครับวันนี้พี่น้องชาวตำบลคำบกนะครับมาในชุดผ้าคลามนะครับสีครามนะครับพร้อมด้วยสบายผ้าภูไทยสีแดงตัดด้วยลาย
ค่ะ ผ้าลายพื้นเมืองของชาวภูไทยนะคะเป็นการปักผ้าด้วยฝีมือชาวภูไทยเองนะคะ
ครับผม อันนี้เป็นขบวนที่เก้าแล้วนะครับและอีกหนึ่งขบวนสุดท้ายก็จะเป็นจากพี่น้องชาวตำบลบ้านคอนะครับ
ค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงตบมือให้กับพี่น้องชาวตำบลคำบกครับ
เผ่าภูไทยของเรานะคะ
โอ้น้อพี่น้องเอ๋ยคนเลอว่าเมืองคำบกแหลงเนี่ยจูงแขนเพิ่นมาเบิงป่ากุ่มบอนคือขางดอกฟ้าหลัน คอยโซนพี่น้องนั้นมาเที่ยวเมืองคำบกแท้เด้พี่น้องเอ๋ย
เอกลักษณ์ของพี่น้องชาวตำบลคำบกนะครับก็จะเป็นการอ่อนช้อยนะครับหนุ่มสาวหน้าตาดีกันทั้งตำบลเลยก็ว่าได้นะครับแล้วก็โดยการนำทีมโดยท่านนายนายกองค์การบริหารส่วนตำบลคำบกนะครับแล้วก็ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับภาคีเครือข่ายทุกท่านนะครับอันนี้ก็เป็นหมู่บ้านที่เข้มแข็งในอีกตำบลหนึ่งนะครับ
ค่ะ ค่ะก็พร้อมด้วยท่านกำนันสำเนียงห้วยทรายนะคะ อันนี้ก็เป็นลูกหลานชาวตำบลคำบกจากโรงเรียนคำบกวิทยาคารนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นการความร่วมมือนะครับจาก
ค่ะ
โรงเรียนนะครับพี่น้ององค์การบริหารส่วนตำบลตำบลคำบกนะครับแล้วก็คุณครูด้วยนะครับ
ค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งวัฒนธรรมของอำเภอคำชะอีเรานะคะชาวภูไทยตำบลคำบกนะคะ
แผ่นดินมรดกเมืองรอง พระองค์คุ้มครองเอาไว้ พระเป็นมิ่งขวัญดวงใจ ปวงประชาชาวไทย น้อมใจถวายพระพร ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่ง พระเป็นมิ่งขวัญใจไทยสยาม เมื่อไทยไร่สวนองค์อวยกันดวงงาม ประสบนิกรชาวสยาม พร้อมใจถวายพระพร ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ชุดการแสดงนะครับจากศิลป์ผู้ไทยนะครับผม
สาวภูไทยคำบกนะคะ
อ่า ครับก็จะแสดงวัฒนธรรมนะครับไม่ว่าจะเป็นการตำข้าวนะครับการเข็นฝ้ายนะครับแล้วก็พืชผักตามวิถีชีวิตของพี่น้องชาวตำบลคำบกนะครับผมก็จะเป็นการเข็นฝ้ายถักทอฝ้ายนะครับ
ก็สังเกตนะคะคุณหมอว่าอำเภอคำชะอีของเราตั้งแต่ขบวนแรกนะรวมถึงเกือบจะสุดท้ายเนี่ย
ครับ
จะมีการ แสดงวิถีการเข็นฝ้ายผลิต
ใช่ครับ
ผ้าฝ้ายนะคะ
ที่แตกต่างจากออกไปด้วยนะครับ
ใช่ แสดงว่าอำเภอคำชะอีของเรานี้ยิ่งใหญ่ในการทำผ้า
ครับ
ใส่งาม งามเอ โอ้น้องมันนี่เป็นมือขึ้นพระจันทร์สองพอดีงาม ยามว่าเป็นยามดี สิโศกใส ให้เจ แม่นว่ามือนี้แสงในแยงมาหมอเมืองฝั่งของฟ้าเปิดฟองได้น้อพี่น้องคนไทยน้อ โอ้น้อสองมือนบวันทาน้องในระหว่างเหลือเสียนเทียนมาลาถวยพระพร องค์พ่อหลวงเทิดพระคุณบนเรือล้น แม่นว่าสาธุเด้อ สุภพลมงคลแก้วรัตนังทั้งสามหน่วย ถวยพระพรพระพ่อไทย บิดาแก้วพระพ่อไทย ใสงามงามเอ ว่าแต่แก้มใหม่ๆสมัย ไทย จะเลิ
ไม่มีนะคะ
พี่น้องเอ๋ย ไผว่าเมืองอีสานแหลงอยากจูงแขนเล่ามาเบิง ของดีมีอยู่จนจน ส สียงแค้นมีอยู่จนจนมันสิเศร้าบอจังใดพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย นี่คือวัฒนธรรมอันงดงามจากพี่น้องชาวตำบลคำบกครับ การสรรสร้างด้วยท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลท่านผู้อำนวยการโรงเรียนคำบกครับพร้อมผู้นำชุมชนนะครับ
ค่ะ สาวผู้ไทยก็งามอีหลีเนาะ
ซับเพิงครับซับเพิง
ซับเพิง ลำก็งามฟ้อนก็สวยคนก็งาม
แมนครับ ยิ้มแต่ละเพิงนี่ใจแทบละลายพอได้เนาะสาวผู้ไทยนี่เนาะ
ค่ะ อันนี้ก็เป็นการรำผู้ไทยประยุกต์นะคะ ผู้ไทยนี่เขาจะมีสีแดงนะคะเป็นสัญลักษณ์นะคะ ก็คือผ้าถุงกับเสื้อนะคะเสื้อผ้าสบายนะคะสีแดง เป็นผ้าสิ้นลายมัดหมี่นะคะของชาวภูไทยซึ่ง ตำบลคำบกก็ได้ แสดงวิถีชีวิตบนรถในการผลิตผ้านะคะ
และนี่คือ